เจริญธรรมค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ซึ่ง มาอยู่บ้านลาดนี้ก็ได้ชื่อใหม่ค่ะว่าดินดี เดิมนั้นก็คือวาสนาณอุบล ซึ่งเป็นคนจังหวัดอุบล เติบโตที่อุบลและรับการศึกษาที่อุบล จบแล้วก็เป็นครูค่ะ แล้วช่วงของชีวิตหนึ่งซึ่งจะต้องไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ ซึ่งตอนนั้นก็อายุ 21 ปี เพราะเพื่อนชวนจริงๆแล้วเราไม่ได้มีเป้าหมายแล้วก็โครงการว่าจะไปศึกษาต่างประเทศ แต่เผอิญว่าเพื่อนชวนเนาะ ในยุคนั้นก็เลยไป ก็เป็นช่วงที่สงครามเวียดนามเพิ่งเสร็จเนาะแล้วก็จะมีคนเวียดนามอพยพเข้าไปเยอะเลย รัฐที่ไปอยู่ตอนแรกนี่จะเป็นแคนซัสซิตี้มิสซูรีซึ่งมันจะอยู่ตรงกลางของประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้ศึกษาที่นั่นแล้วก็ในที่สุดก็ได้แต่งงาน แล้วก็มีลูกสาวซึ่งเกิดที่นั่น1คนนะคะ ตอนที่ไปอยู่อเมริกามันมี2ช่วงด้วยกัน ช่วงแรกนั้น7ปี แล้วก็กลับมา คือเดิมทีเดียวก็จบครูอยู่แล้ว แล้วก็พอกลับมาเที่ยวนี้ก็ได้เป็นครูภาษาอังกฤษที่อัสสัมชัญที่อุบลนี่ค่ะสักอีกสักระยะหนึ่ง ก็อพยพกลับไปที่อเมริกาอีก มีลูกสาวแล้วก็ลูกชาย2คน ก็กลับไปอยู่แคลิฟอร์เนีย ในที่สุดก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ซึ่งเลี้ยงเด็กวัยรุ่น2คนในรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งก็ต้องต่อสู้ อันนั้นคือสาเหตุทำให้ตัวเราเอง ได้พบปัญหาจริงและการแก้ปัญหาด้วยตัวเองที่แท้จริง จึงทำให้ชีวิตก็แข็งแกร่งขึ้น ก็เป็นความโชคดีที่ได้รู้จักกับอโศกค่ะ ตอนนั้นอโศกยังมี FMTV อยู่ในช่วงที่ไปประท้วง แล้วก็เราก็มีอินเทอร์เน็ต เราก็เลยเข้าไปดูได้ไปศึกษา แล้วก็ได้ฟังพ่อครูเทศบนเวทีแทบทุกวัน ในระยะแรกนี้ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าที่ท่านเทศรู้สึกว่ามันไกลแล้วมันสูงเกินที่เราจะเข้าใจได้ ก็ได้ พยายามใช้เวลา 5 ปีในการศึกษาวิถีชีวิตของคนอโศก อันนี้ก็ มีท่านปัจฉาในคณะของพ่อครูนี้ก็ให้คำแนะนำว่า ก่อนที่จะมาอยู่อโศกจะต้อง ไม่กินเนื้อสัตว์นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เตรียมค่ะก็ลดละเรื่องอาหารเรื่องเนื้อสัตว์ ก็ไม่ได้ยากไม่กินก็ไม่กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันมีอาหารอื่นที่ทดแทนแล้วก็ให้สารอาหารเหมือนเนื้อสัตว์อีกมากมาย เริ่มที่จะศึกษา เกี่ยวกับการทำอาหารมังสวิรัติจากอินเทอร์เน็ต ก็เผอิญไปเจอ รู้สึกว่าจะเป็น YouTube ของป้าลักษณ์นะ เพราะว่าท่านจะมีเมนูสำหรับอาหารมังสวิรัติมากเราก็เอาดึงจากตรงนั้นมาปรุงอาหารเองแต่เราจะติดความอร่อยอยู่เยอะตอนนี้การตัดสินใจกลับมาประเทศไทยมันหลายสาเหตุมากเลย หนึ่งก็คือว่า ลูกสาวนี่อยู่อเมริกาแล้วก็ลูกชายนี่กลับมาอยู่ที่เชียงใหม่ อันนี้เราจะทำยังไงกับชีวิต เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปรึกษากับลูกๆเขาก็บอกว่า เอาที่แม่ มีความสุขแม่อยากอยู่ที่ไหนแม่อยากทำอะไร เอาที่แม่เลยไม่ต้องไปห่วงพวกเขาอะไรเงี้ยค่ะก็คือนั่นก็คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้น แต่หลักๆก็คือธรรมะของพ่อครูค่ะ ที่มีส่วนมาก 2559 เดือนเมษาเข้าใจว่าเป็นเดือนเมษากลับมาก็หิ้วกระเป๋าเข้ามาที่นี่เลย ก็จากวันนั้นก็ยังไม่ได้หิ้วกระเป๋าออกนะคะก็เกือบ5 ปีแล้วล่ะทีนี้ ตอนที่เราเข้ามาราชธานีอโศกใหม่ๆเนี่ย ทุกอย่างมันก็ใหม่สำหรับเราหมดเพราะว่าการทำกสิกรรมซึ่งเราก็ไม่เคยทำ แต่เราก็ยินดีที่จะเรียนอย่างเช่นไปดำนาอย่างเช่นไปขุดไปถอนหญ้าไปทำงานตากแดดอะไรเงี้ยเราก็ยินดีที่จะเรียนรู้ ทุกวันได้เรียนสิ่งใหม่ๆทุกวันทุกวัน บางครั้งมันก็อาจจะไม่ถูกใจเรามากนักอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องปรับภาษาที่ได้เจอเนี่ย บางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือว่าทำความเข้าใจได้ด้วยตัวเองเนื่องจากว่าอินทรีย์พละเรายังอ่อนอยู่ แต่โชคดีตรงที่ จะเป็นทั้งสมณะและก็สิกขมาศซึ่งให้ความเมตตาให้คำปรึกษา ที่อยู่ได้ทุกวันนี้ต้องขอบคุณคณะนักบวชที่ดูแลนะคะคราวนี้เข้ามาแรกๆเนี่ยก็ได้ไปช่วยงานโรงสีบ้าง แล้วก็ช่วยงานทั่วๆไปเหมือนกับว่าตรวจเช็คตัวเองด้วยว่าเราอยากจะทำฐานไหนมาก อันดับแรกนี่รู้สึกว่าอยากจะทำงาน กลางแดด พอเอาเข้าจริงๆเราก็สู้แดดไม่ได้ ก็ต้องปรับถ้าออกแดดได้ก็คือจะเป็นช่วงเช้า ช่วงบ่ายนี่จะสู้ไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเราเป็นโรคความดันโลหิตสูงด้วยอากาศร้อนนี่มันก็จะทำให้เราไม่สบายอะไรเงี้ยค่ะ คราวนี้มาเข้าปีที่2ก็ได้รับการติดต่อให้ไปช่วยสอนในวิชาการงานพื้นฐานอาชีพก็รับสอน พวกสมุนพระรามค่ะก็รู้สึกจะไปกันได้ดีมากๆ กับวิชานี้ ต่อมาก็ได้รับการติดต่อให้เป็นบรรณารักษ์ห้องสมุดซึ่งตัวเองก็จบบรรณารักษศาสตร์มา แล้วมาในช่วงปีนี้รู้สึกว่าจะ มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่า หลวงพ่อฟ้าไทยเนี่ยท่านได้ทำ สวนที่ซึ่งมีของไส้ไก่แล้วก็เลี้ยงแหนแดง ซึ่งเราก็เข้าไปช่วย ในตอนแรกๆการเปลี่ยนแปลงของตัวเองจากที่เคยอยู่ โลกภายนอกนะคะก็คือว่าเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมเราก็ค่อนข้างจะไม่มีปัญหา แล้วก็ผมก็ตัดผมสั้นหน้าตาก็ไม่ต้องใช้แป้งใช้ครีมไม่ต้องอะไรแล้วเราก็รู้สึกยิ่งสบายยิ่งสบายมากๆเสื้อผ้าก็สบาย เราก็ใส่ชุดนี้เย็นมาเราก็ซักพรุ่งนี้เราก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทำให้ชีวิตที่ง่ายขึ้นมากๆการกิน อย่างนี้ก็ง่าย เพราะว่าเรามีโรงครัวกลางใช่ไหมคะเราก็ เข้าฐานงานพอถึงเวลาเราก็ไปขึ้นศาลาทานข้าวหรือไม่เราก็ไปใส่บินโตก็มาทานที่บ้านกับเพื่อน ทีมครูด้วยกันก็สบายค่ะ คราวนี้ก็พูดถึงปีแรกที่เข้ามาก็ค่อนข้างจะมีตัวตน ตอนนั้นเราไม่เข้าใจว่าตัวตนคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยรู้จัก ก็รู้สึกว่าจะหลงว่า เราก็หนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือความไม่รู้อ่ะของคือคนข้างนอกมันไม่รู้อ่ะว่าการมีตัวตน มันทำให้ตัวเองมีทุกข์ขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะก็ธรรมะก็ได้ช่วยสอน ให้ลดละความมีตัวตนความยึดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้พยายามลดก็เห็นว่าตัวเอง มีการพัฒนาขึ้น มีการพัฒนาขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยก็จะผลักคนนู้นคนนี้ทำไมเขาต้องคือไปโทษคนอื่น แล้วมาตอนหลังเมื่อเข้าใจแล้วไม่ใช่ เราจะต้องดูที่ตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็วันนั้นก็ยังได้พูดคุยกับเพื่อนๆเลยว่า พ่อครูเนี่ย ท่านเอาคนต่างจริตมารวมกันอยู่ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ถ้าคนฉลาดก็ต้องอยู่ให้ได้กับจริตนั้นจริตนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งที่จะต้องอยู่ให้ได้ ด้วยจริตที่แตกต่างกัน แล้วมาตอนหลังอ๋อการที่คนเรามีจริตที่ต่างกัน มันน่ารักอะ เราไปเปลี่ยนเขาก็ไม่ได้ เราไม่ต้องเปลี่ยนเขาด้วย เพราะว่าเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้น คือมันเป็นธรรมชาติ ถ้าทุกคนเป็นเหมือนกันหมด มันก็คงจะน่าเบื่อ ทุกคนเรียบร้อยเหมือนกันหมด ทุกคนพูดช้าเหมือนกันหมด อะไรอย่างเงี้ย มันคงไม่หลากหลาย แต่ยังจะต้องอีกเยอะ อีกเยอะ อีกเยอะ เข้าใจว่าจะต้องพยายามมากกว่านี้ ลดละมากกว่านี้ แล้วก็ จะพยายามอยู่กับหมู่กลุ่มให้ได้ เพราะว่า ทุกเช้าเราตื่นขึ้นมาเนี่ย เราขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพ่อครู ขอบคุณ ที่เราได้มาพบสิ่งสถานที่ที่ดีที่สุด เพื่อนที่ดี ธรรมะที่ดี สิ่งแวดล้อมที่ดี ซึ่งเหมือนกับว่าชีวิตเราดันด้นไปหาไกลมาก ไปไกลจนสุดขอบฟ้า แต่เราก็ไม่เจอ ในที่สุด มันอยู่ที่นี่เองอะ มันอยู่ใกล้ๆเราแต่เราไม่รู้ ก็ขอบคุณทุกอย่าง ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา อากาศที่บริสุทธิ์ อาหารที่บริสุทธิ์ ธรรมะที่บริสุทธิ์ ธรรมะ จะหาฟังที่ไหนได้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ขึ้นศาลา แต่เราก็ได้ฟังธรรมะ ธรรมะตามสาย ธรรมะในเครื่อง โทรศัพท์ คือ มีธรรมะที่ดีให้เราเสพ ให้เรา รับ ถ้าเราต้องการจะรับมัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ขอบคุณ ขอบคุณ ที่มีชีวิตวันนี้ ขอบคุณชีวิตที่ดีกว่า ในอดีต เมื่อก่อนในอดีตเรามีทุกอย่าง เหมือนคนข้างนอกก็มี แต่เหมือนกับว่ามันไม่ได้เติมอะไรให้เต็ม แต่ณวันนี้ เราก็ลด ตัดออกมากมาก ก็เหลือเท่านี้ค่ะ ก็เหลือแค่ชีวิตตัวเอง แล้วก็ตั้งใจที่จะศึกษาธรรมะ แล้วก็อยู่กับหมู่กลุ่มให้ได้ แล้วก็จะต้องเป็นคนที่ มีความสุขคนหนึ่ง ในบั้นปลายของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำไมให้เราร้องไห้ด้วยอ่ะ